ออก BIGBIKE รู้ผลประเมินไวใน สาม นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับผมวันนี้ครับจะต้องบอกว่าเป็นการรีวิวนะครับรถที่เพิ่งจะเปิดตัวใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ได้มีการวางขายกันไปแล้วซึ่งต้องบอกว่าเป็นรถที่มียอดจำหน่ายนะครับติดหนึ่งในสิบของประเทศไทยด้วยนะครับนั่นก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า Malaguti ครับ ซึ่งต้องบอกว่าแบรนด์ที่ชื่อว่า Malaguti เป็นรถสกูตเตอร์สัญชาติอิตาลีที่มีจำหน่ายนะครับทั่วโลกรวมถึงในประเทศไทยด้วยนะครับโดยเฉพาะตอนนี้นะครับที่เพื่อนๆได้เห็นกันด้านหน้านี้นะครับมีจริงๆแล้วก็คือเป็น New Madison หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งมีมาทั้งหมดด้วยกัน สี่ สี สี่ สไตล์นะครับวันนี้ครับจะมาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ามีอะไรที่โดดเด่นกันบ้างนะครับเพราะต้องบอกกันว่าต้องบอกว่าตอนนี้นะครับทาง Malaguti เองนั้นได้มีการพัฒนานะครับหรือว่ามีการอัปเกรดนะครับในเรื่องของเครื่องยนต์นั้นให้มีในเรื่องของประสิทธิภาพที่ดีขึ้นมีความทนทานมากขึ้นนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสามารถที่ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวของ Malaguti New Madison หนึ่งร้อยห้าสิบ สองพันยี่สิบสาม นั้นมีอะไรเด่นๆบ้างไปชมกันเลยครับ สำหรับแบรนด์ Malaguti นะครับบางคนบอกว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ในประเทศไทยแต่จริงๆแล้วถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ระดับโลกครับเพราะว่าจริงๆเป็นแบรนด์ที่มีประวัติความเป็นมายาวนานเกือบร้อยปีนะครับแถมยังมีในเรื่องของต้นกำเนิดครับอยู่ที่เมืองโบโลญญาประเทศอิตาลีด้วยนะครับซึ่งเมืองนี้ครับเป็นเมืองแห่งต้นกำเนิดซูเปอร์คาร์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับในตลาดของเมืองไทยนะครับตัวของ Malaguti เองนั้นถือว่าเป็นรถที่ขายดีนะครับติดอันดับ top สิบ ภายในเวลาอันรวดเร็วด้วยนะครับแต่นอกจากนั้นครับยังเป็นรถที่สามารถที่จะวางขายที่ประเทศอิตาลีฝรั่งเศสเยอรมนีสเปนเนเธอร์แลนด์รวมถึงสวิตเซอร์แลนด์อีกด้วยครับนอกเหนือจากในเรื่องของระบบสีนะครับที่เปลี่ยนมาใหม่ทั้งหมดด้วยกันสี่สีแล้วยังมีในเรื่องของสีเฟรมสีซับในนะครับมีเรื่องของลายสติกเกอร์ที่ออกแบบมาให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับฉะนั้นรับรองได้เลยครับว่าเวลาที่ขี่ไปไหนเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมีในเรื่องของความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบส่งกำลังนะครับที่ทำให้มีความ smooth มากขึ้นมีความทนทานมากขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นยังมีในเรื่องของเครื่องยนต์ครับที่มีอัตราเร่งที่ดีต่อเนื่องนะครับที่สำคัญก็คือว่าสามารถที่จะนำไปต่อยอดได้นะครับรวมถึงในเรื่องของตัวระบบหม้อน้ำในเรื่องของการระบายความร้อนนั้นมีการเพิ่ม
ขนาดพัดลม
หม้อน้ำมาเพื่อที่ทำให้ในเรื่องของการเดินทางนั้นสะดวกสบายมากขึ้นแล้วก็ไม่กลัวในเรื่องของความร้อนแต่อย่างใดครับ สำหรับในเรื่องของดีไซน์ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวนะครับก็ยังคงมีความล้ำสมัยอยู่ครับเพราะว่าตัวของ Malaguti New Madison สองพันยี่สิบสาม นั้นให้มาในเรื่องของเทคโนโลยี Full แอล อี ดี แบบครบครันครับรวมถึงในเรื่องของตัวหน้าจอเรือนไมล์แบบ แอล ซี ดี หรือว่า Display Dynamic Motion นั้นทำให้เราขี่แล้วเพลินครับพูดง่ายก็คือว่าขี่ไปมองไปเป็นการเติมสีสันให้กับชีวิตตั้งแต่เริ่มบิดสตาร์ทเลยครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับในเรื่องของตัวกุญแจเองก็ยังเป็นกุญแจในเรื่องของรีโมทครับออกแบบมาให้มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับที่เสริมการปลดล็อกอีกขั้นครับก่อนการบิดสตาร์ทออกตัวครับ รวมถึงในเรื่องของระบบดิสเบรกหน้าหลังนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นข้อดีของ Malaguti เพราะว่าเบรกดีมากครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดิสเบรกหน้า สาม pot รวมถึงดิสเบรกหลังขนาด หนึ่ง pot นะครับมาพร้อมกับในเรื่องของระบบเบรก ซี บี เอส หรือว่า Combined Brake System ครับในเรื่องของระบบช่วงล่างนะครับมาดูกันในเรื่องของล้อแม็กครับก็ให้มาในเรื่องของล้อแม็กลายสีน้ำตาลทองนะครับหรือว่าเราเรียกว่าเป็นสีน้ำตาล ที อี สามสิบเจ็ด นะครับรวมถึงในเรื่องของยางนั้นให้ความปลอดภัยสูงครับเพราะว่าให้ยางมาเป็น ไอ อาร์ ซี ไอ แซด เอส ยางที่คนไทยคุ้นเคยนะครับ รวมถึงในเรื่องของระบบช่วงล่างครับตัวช่วงล่างนั้นด้านหน้าเป็นช่วงล่างระบบ telescopic ครับส่วนด้านหลังนั้นเป็นโช้คอัพคู่ครับก็ต้องบอกว่าให้ความสะดวกสบายครับนิ่มนวลนะครับไม่รู้สึกกระด้างแต่อย่างใดสำหรับข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับของตัว Malaguti New Madison หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับก็คือในเรื่องของถังน้ำมันครับเพราะว่าถังน้ำมันของเขานั้นมีขนาดใหญ่มากครับจุได้ถึง สิบ ลิตรนะครับพูดง่ายๆคือว่าขี่เดินทางนะครับกรุงเทพไปต่างจังหวัดได้อย่างสบายๆเลยครับ คือจริงๆแล้วมันเป็นรถที่ตอบโจทย์นะครับในเรื่องของการขี่ในเมืองมากๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นรถที่คล่องตัวมากครับ ก็ในเรื่องของระบบเบรกนะครับระบบเบรกที่เป็น Combined Brake System หรือว่า ซี บี เอส นั้นก็ถือว่าโอเคครับเบรกได้ดีมากนะครับ โอ้ก็ไม่ขี้เหร่นะครับความเร็วปลายได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง อย่างนี้ถ้าเกิดว่าต่อยอดในเรื่องของชุดข้างนะครับชุดส่งกำลังนิดหน่อยก็น่าจะวิ่งได้เร็วกว่านี้พอสมควรเลยนะครับถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ เรือนไมล์ดิจิตอลที่เป็นจอ แอล ซี ดี ก็จะเห็นได้ว่าเห็นชัดหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเร็วที่มาแบบตัวเลขนะครับดิจิตอลแล้วก็ในเรื่องของเส้นกราฟิกนะครับ ก็จะได้เห็นว่ามีในเรื่องของเส้นกราฟิกที่เป็น ตัวของรอบเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ทำให้ง่ายครับกับการใช้งาน ก็จัดว่าเป็นแนวของรถสปอร์ตครับสกูตเตอร์สปอร์ตที่ให้ในเรื่องของตัว วัดรอบมาด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่า Malaguti New Madison หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็ยังคงเป็นรถที่ขี่สนุกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของความสวยความงามนะครับตามรูปแบบของอิตาเลียนดีไซน์นะครับสีสีสีสไตล์ให้กับเพื่อนๆได้เลือกซื้อกันนะครับบอกเลยครับว่าเป็นรถที่คุ้มค่าอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับคนที่ชอบความแปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะครับอย่างที่บอกว่าแบรนด์นี้มีอายุยาวนานมากว่าหนึ่งร้อยปีแล้วฉะนั้นมั่นใจได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศูนย์การให้บริการนะครับแล้วก็เรื่องของคุณภาพที่มีการอัปเดตมีการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะครับใครสนใจนะครับไปดูตัวจริงไปลองทดสอบกันได้นะครับที่ศูนย์ Malaguti ใกล้บ้านท่านทุกสาขานะครับ
ราคาแนะนำ
อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับที่สำคัญก็คือว่าจะมีในเรื่องของโปรโมชั่นมากมายนะครับลองสอบถามทาง dealer ของท่านดูแล้วกันนะครับ เอาละครับแล้ววันนี้ครับหมดเวลาแล้วครับขออนุญาตกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับไปขี่เจ้า Malaguti คันนี้ต่อที่สำคัญก็คือว่าผมจะนำเจ้าคันสีขาวเนี่ยไปต่อยอดดูซิว่าจากเดิมที่วิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบสองเนี่ยทำอะไรบ้างที่จะทำให้มันมีความเร็วมากกว่านี้คอยติดตามชมกันต่อไปนะครับแล้ววันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ